ที่ เชื้อโควิดเนี่ยจะปนเปื้อนไปในน้ำแข็งนะฮะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าโดยสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นอุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับเชื้อมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับหรือว่ากลางแดดจัดเนี่ยแต่ว่าในสภาพแวดล้อมที่เนี่ยเย็นเย็นชื้นชื้นอับอับเนี่ยนะครับมันทำให้เชื้อมันสามารถที่จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็อย่างคลัสเตอร์ของโรงน้ำแข็งเนี่ยเราก็มีการมีการตามไปดูว่าอย่างโรงน้ำแข็งที่ที่เจอที่บางพลีเนี่ยเราพบว่าเขามีสายการผลิตการส่งนะครับนอกจากในในพื้นที่จังหวัดเราแล้วเนี่ยนะครับมีไปส่งถึงแปดริ้วถึงชลบุรีนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เราเพิ่มเราก็เลยส่งสัญญาณไปที่ที่ที่ทางทีมสาธารณสุขของแปดริ้วแล้วก็สาธารณสุขของชลบุรีนะครับแล้วก็ให้ร่วมกับผู้จัดการ ของโรงงานเนี่ยนะครับค่อยมา mapping มามามาดูแผนที่กันว่า ท่านไปส่งที่ไหนบ้างนะครับแล้วเราก็ warning เราเตือนไปนะครับว่าให้ให้เฝ้าระวังตรงนี้นะครับ
อืม แล้วแล้วอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ซื้อน้ำแข็งมาประจำอยู่แล้วเพราะผมขายปลาสลิดต้องเอามาแช่อย่างเงี้ยฮะโอกาสที่จะปนเปื้อนมากับน้ำแข็งแล้วจะมาถึงปลาสลิดอย่างนี้ไหมฮะถึงสินค้าปลายทางไหมฮะคุณหมอ
ครับ ก็มีมีโอกาสครับมีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก่อนก่อนการบริโภคช่วงนี้เนี่ยนะครับผมว่าถ้า น้ำแข็งเนี่ยนะครับถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงเราก็ไม่เอามาสัมผัสกับอาหารโดยตรง นะครับหรือว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยอย่างกรณีปลาสลิดเนี่ยนะครับถ้าเราจะทานปลาสลิดเราก็ต้องทำให้สุกนะครับคือความร้อนมันฆ่าเชื้อโรคได้อยู่แล้วนะครับแล้วทำให้สุกเท่านั้น
อืมแล้วถ้าไปดื่มกับพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าตอนนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าถ้าถ้ายังไม่มั่นใจตอนนี้ก็ก็ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทานเลยครับก็เอาไปแช่ตู้เย็นอะไรดีกว่าโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำแข็งครับผม
งดก่อน โอเค
แต่น้ำแข็งที่ที่ที่บางพลีนี่เอ่อสาธารณสุขยึดไปแล้วอายัดไปแล้วให้ส่ง
ครับ ให้ปิดไปแล้วครับ <laughs> ให้ปิดไปแล้วแล้วก็แล้วก็ให้ยึดคืนนะครับ
อืม
แล้วเชื้ออยู่ได้กี่วันครับน้ำแข็ง
ครับผม โหถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำแข็งนี่ก็อยู่ได้หลายวันนะครับมันมันมันมีหลายการศึกษาคือเวลาเนี่ยมันอยู่ได้เกินเกินเวลาปกติแน่นอนคือถ้าเป็นภาวะปกติเนี่ยเชื้อเชื้ออยู่ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะตายนะครับถ้าในภาพสภาพอากาศปกตินะครับถ้าได้น้ำแข็งมันก็อาจจะนานกว่านั้นเป็นวันเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ก็มีความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อน
ครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ <clears throat>
ที่ถึงยืน